มาเวลาลูกหลานตามนะครับเวลาต่อไปในวันข้างหน้าเราจะได้มีผู้สืบทอดก็คือเยาวชน เยาวชนจะเป็นผู้สืบทอดประเพณีนี้ต่อไป แล้วก็ที่มีคุณธรรมนะครับเพราะว่าต่อไปในวันข้างหน้าเราไม่รู้ว่าประเทศของเราจะเป็นอย่างไร แต่เขาไม่มั่นคงเหมือนประเทศไทยเหมือนประเทศพม่า พม่าเนี่ยครับก็อีกแบบหนึ่งเขามีสงครามตลอดนะครับเราเห็นว่าพระต้องต่อสู้เองครับ เพราะฉะนั้นแต่ประเทศไทยเราสบายนะครับเพราะว่าเราเนี่ยอยู่ได้ไม่นานเพราะว่าอัจเชวกิจมาตัปปังโกชัญญามรณังสุเวเราไม่รู้ว่าวันนี้หรือพรุ่งนี้ตายมีสองวันนะฮะไม่ตายวันนี้ก็พรุ่งนี้ตายแน่นอนเลยนะครับพอวันพรุ่งนี้อ่าวันนี้ไม่รอดไป นี่ก็ใจนะหาผ้าไตรทองได้เลยทำบุญได้เลยครับตามอัธยาศัย นะบริบางฐานนะครับมีกระดูกมีโรคอยู่เทบัวหรือว่าเทข้างกำแพงกำแพงโบสถ์นะครับจะมีกระดูกนะครับไป บูชาสักการะบรรพบุรุษเดือนห้าครั้งหนึ่ง นายตัว นะครับผมเวลาเดือนห้าเนี่ยก็จะลบบาทนะครับลบบาทก็เดือนสิบอะไรเดือนสิบวันหลังนี้ก็กลับไปทำบุญที่บ้านแต่ไม่นะครับอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปให้กับปู่ย่าตายายไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนนะครับตรงที่ก็ถึงทั้งนั้นแล้วแต่ว่าที่ท่านอยู่ถ้าหากว่าท่านดีแล้วก็นะฮะตอนนี้นะครับผ้าครับผ้าผ้าขอเชิญนะครับ ได้เลยได้เลยตอนนี้แกซื้อก็ได้นะพระภิกษุสามเณร ปีนี้เยอะเลยนะครับร้อยกว่าท่านได้มารวมทำบุญนั่งได้เลยครับตรงนี้นั่งได้เลยนั่งได้เลยเพราะวันนี้เปิดโอกาสพิเศษให้ลูกสามเณรนั่งข้างบนหมดเพราะว่าวันนี้เราไม่ร้องนะครับร้องมาแพ็คเรียบร้อยแล้วตั้งแต่วันที่หนึ่งสองสามสี่ห้าหก นะครับเราร้องมาครบถึงว่าไอ้อะไรก็ได้ใช่ไหมนะครับผมแล้วก็รายชื่อมีนะครับรายชื่อรายชื่อเป็นกระดาษเขียนรายชื่อ นะครับเขียน เขียนตัวพูดไม่รู้ค่อยฟังนะเขียนไปเลยเขียนเลยเขียนตัวคนเลยนะครับเชิญครับ เพราะว่าวันนี้ลูกสามเณรไอ้หนังข้างบนในหมด นะครับจะเห็นว่ายกใส่ในตู้ครับตู้เขียนว่ารายชื่อ นะครับรายชื่อบางสกุลก็เป็นไม่ต้องเขียนเลยนะครับถ้าพ่อแม่ไปแล้วตายไปแล้วนะครับผม เราจะใช้วิธีการสื่อสาร นะครับอาศัย นะครับส่วนตักบาตรเราจะตักแถวนั้นนะครับท่านที่เตรียม ปิดทองมาก็เตรียมที่จะตักบาตรนะครับผม ส่วน นะครับอาหารตรงนู้นนะครับต่อเดี๋ยว ถ้าเป็นอาหารก็ไปตรงนู้นเดินจะได้ชัด นะครับส่วน ส่วนที่เป็นเดี๋ยวมีเทดาวเทเทประมาณสักสิบนาทีเป็นการแสดงพระธรรมเทศนานะครับการเทศนะครับเป็นนะครับพระครูสัญญบัตรนะครับก็ท่านจะไปรับ ที่คุณได้รับการคัดเลือกให้เป็นผู้ทำคุณประโยชน์ต่อพระพุทธศาสนาเมื่อวันที่ห้าเมษายนที่ผ่านมาแต่ท่านติดภารกิจตรงนี้ดูแลสามเณรไปไม่ได้ครับผมขณะไปรับจากสมเด็จพระเทพนะครับท่านก็สละส่วนนั้นเพื่อดูแลลูกสามเณรท่านก็บอกว่าไม่เป็นไรทางวัฒนธรรมก็จะจัดมาให้นะครับท่านได้รับรางวัลเพราะว่าปี มดเลยครับทุกคนคนกระตกมด <laughs> เลยก็ท่านได้จัดเลี้ยงอาหารเป็นโกนเนื้อเพาะ มากที่สุดผมว่าในประเทศไทยไม่มีวัดไหนที่เลี้ยงแบบนี้ครับเลี้ยงไปจนกระทั่งนั่งได้ด้วยนะครับตรงไหนก็ได้ครับนั่งให้เต็มตรงนี้ได้ฟังเทศเดี๋ยวฟังเทศ <laughs> นะตอนแรกกันกลับไปลูกพระประเด็นดังแต่ว่าแล้วพี่พระพี่เลี้ยงหลับไม่ได้นะครับเพราะว่าลูกเดนเนี่ยครับ นะครับพ่อแม่ต้องดูแลตลอดเวลาจะไปไหนอ่ะ ก็พระพี่เลี้ยงทั้งหมดนะครับ มาหนักครับตลอดระยะเวลาสิบกว่าวันเนี่ยขอเชิญนะครับก็มานั่งได้เลยแล้วก็ผ้าไตรนะครับถือไว้เดี๋ยวเราจะมีการทอดผ้าไตรตรงนี้ครับผม น้ำตาล <laughs> โลครับพอดีหมดฐานครับหมดฐาน ครับก็ขอให้ทุกท่านนะครับผม นั่งครับตามอัธยาศัย นี้นะครับลูกสามเณรกำลังห่มจีวรอยู่ข้างในนะครับเชิญก็มานั่งด้านในให้เต็มนะครับนั่งให้เต็มแล้วก็ท่านที่ยังไม่มีอะไรนะครับก็ขอเชิญได้เลยผ้าไตรนะครับอ่า ใครที่มี ที่มีโกดมีโกดครับเอามาตั้งได้เลย โกดนะครับหรือว่ากระดูกตั้งแต่สมัยสุโขทัยนะครับตั้งแต่ไปสมัยนู้นมาจนกระทั่งถึงปัจจุบันขอให้ทุกท่านรักษาเหมือนประเพณีสงกรานต์เนี่ยครับประเพณีสงกรานต์ถ้าไม่มีพระพุทธศาสนาประเพณีนี้ไม่มี อย่าว่าแต่ประเทศไทยครับที่แถว ประเทศจีนเรามีคนไทยตกค้างอยู่นะครับเป็นไทยใหญ่เขาจะมีประเพณีสงกรานต์ที่น่ารักมากๆเลย เขาเขาเวลาลงเพลงนี้แบบไทยๆเนี่ยมีแสงไทย ก็เป็นการสร้างนามเหมือนกับบ้านเรานะครับก็เรียกว่าเทประเทศจีนนะครับก็จะมีคนไทยลงเรืออยู่ ดีอ่ะปล่อยอะไรอ่ะในในน้ำมีปลาในน้ำมีข้าวแล้วก็ตอนนี้คนต่างประเทศมาเที่ยวกันเยอะแยะเลยพวกปลาเนี่ยแหมอุ้ยจับ นะครับมาเยอะก็จัดตั้งแต่วันที่สิบสองจากต่างประเทศมาเลเซียสิงคโปร์นะครับแถวหน้าปลาแถวหน้าลูกสามเณรแถวหลังไปเลยลูกไปเลยไปเลยเนี่ยครับน่ารักวันนี้ ติดชื่อหมดแล้วนะทุกรูปนะลูกสามเณรมีชื่อทุกรูปเป็นชื่อ ชื่อเล่นๆนะครับเช่นว่าลูกแบงค์นะครับ <laughs> ไล่แบบนะชื่อแปลกๆอ่าเลยลูกๆไปได้เลยลูก อ่าลูกๆครับพาไปได้เลยตามลำดับ ตามลำดับ ครับผมเข้าไปเลย เข้าไปเลยครับเข้าไปเลย อ่าก็ขอกราบพระคุณเจ้าแล้วก็พระอาจารย์ที่เลี้ยง อ่ากราบที่บนด้านหน้าแถวหน้าสุดนะครับเดี๋ยวอ่าผ้านะครับเดี๋ยว ตรงนี้นะครับด้านหน้าที่โต๊ะเนี่ยมาแล้วได้เวลาแล้วนะครับผ้านะครับใครไม่ครับอีกไม่กี่วันแล้วลูกๆก็ต้องศึกหาลาเพศไปเรียนหนังสือต่อ ใจหายครับน่าใจหายมากเลย ลูกเดินไปเลยลูกตามลำดับวันนี้ติดชื่อหมดเลยติดชื่อหมดเลยนะเพราะว่าทางวัดมีการกวดขันเรื่องระเบียบวินัย นะครับเรื่องระเบียบวินัยนี้สำคัญที่สุดเพราะว่าถ้าหากว่าสังคมใดไม่มีระเบียบวินัยไปไม่รอดไปไม่รอด นะเหมือนกับว่าคนไทยในส่วนมากก็ชอบอะไรตามใจ นะครับแต่ว่าเราก็ใครก็อิจฉาใครที่ยังไม่มีผ้าไตรนะครับไปรับได้เลยนะด้านหน้าจะหมดแล้วครับหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว นะจะหมดแล้ว ไอ้นั้น ตามอัธยาศัยตามจ้าครับผมตามไปก็ได้เราไม่ต้องมาครับผมนะคนละร้อยสองร้อยแล้วแต่ครับนะไม่จำกัดว่าสี่ห้าร้อยอะไรบาย นะครับกันเทศครับกันเทศอย่าลืมมันกันเทศนะครับใส่ไว้ในบาตรด้านหน้านะครับก็เรียกว่า บูชากันเทศนะบูชากันเทศนะครับ
เป็นวันสำคัญอีกวันหนึ่งนะครับของพี่น้องที่มีความกตัญญูกตเวทีนะครับเป็นวันว่างของวัดไทรงามคณะศรัทธาพร้อมกันได้มาทักษิณานุปทานกิจพิธีในวันนี้ก็จะได้ เชิญประธานจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย นะครับเครื่องหน้านมัสการพระที่หน้าพระพุทธรูปอีกท่านหนึ่งก็เป็นตัวแทนได้จุดธูปเทียนเครื่องทองน้อย บูชาอัฐิบุรพาจารย์อดีตเจ้าวาด หลังจากนั้นก็จะได้นิมนต์ท่านเจ้าวาดแสดงธรรม นะครับท่าน พระครู โสพลนิโครธารักษ์แสดงธรรมหนึ่งกันเสร็จแล้วพระคุณเจ้าได้สวดมาติกาบังสุกุลพิธีกรก็จะได้เชิญท่านที่มีผ้าอยู่มาทอดผ้าบังสุกุล เสร็จแล้วพระ ทุกท่านร่วมน้อมนมัสการพระรัตนตรัยพนมมือขึ้นครับ
สั่นจริงไหมอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเบาๆก่อนพระอาจารย์ถ่ายรูป ถ่ายวิดีโอ
อ่า
ครับขอบคุณคุณเปรม วันโท ธัมมัสสะปูชามหาปัญญาโย สังฆสาปูชามหาโภควโห โลกนาโถปฏิปฏิปูชายา อรหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นพระอรหันต์ บริสุทธิ์หมดจดจากกิเลสเครื่องเศร้าหมองทั้งหลาย ได้ตรัสรู้ถูกต้องดีแล้ว อิเมหิสการเรหิ ตังภะคะวันตังอภิปูชยามิ ข้าพระเจ้าบูชา ซึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้านั้น ด้วยเครื่องสักการะเหล่านี้ ตติยัมปิมยังปันเต วิสุงวิสุงรักนาทายะ ติสรเนนะสังฆ ปัญจศีลานิยาจามา
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสร
ทุ
สีเลนะนิพพุติงยันติตัสมาสีลังวิโส ทะเย
สาธุ อาราธนาธรรมพร้อมกันครับ ธัมมา จาโร มิปฏิ สัมปติ กาทา
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ ปะทาสิเม ปะกาสิเม ญาติมิตาสขาจะเม เปตานังทักขินังทัชชา ปุเพกะตะมนุสสรัน ตี ขอนอบน้อม แด่พระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิก บัดนี้อาตมาภาพจักได้แสดงพระธรรมเทศนา โดยระยะเวลาย่นย่อสักครู่หนึ่ง เพื่อฉลองศรัทธาท่านสาธุชน ที่มาบำเพ็ญกุศล เนื่องในวันเนา ของเทศกาลสงกรานต์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก พอเป็น วิสัยให้ญาติโยมได้นำไปประพฤติปฏิบัติต่อไป วันนี้ท่านทั้งหลาย มารวมตัวกัน ในวันที่ สิบสี่ เมษายน ซึ่งเป็นปีแรก ที่โควิด สิบเก้า นี่หมดไปแล้ว หรืออาจจะยังมีอยู่บ้าง แต่ก็ไม่น่ากลัวแล้ว ดังนั้นวันนี้ท่านทั้งหลาย ก็ได้มารวมตัวกันในวันที่รัฐบาลได้กำหนดขึ้นว่าเป็นวันครอบครัว และได้พาครอบครัวมาทำบุญทำกุศล วันที่ สิบสี่ เมษายนของทุกปีที่เราเรียกกันว่าวันเนา ท่านทั้งหลายคงทราบกันว่าเทศกาลสงกรานต์ ตามแต่โบราณมานี่มีสามวัน ก็คือวันที่ สิบสาม เรียกว่าวันมหาสงกรานต์ วันนี้วันที่ สิบสี่ เรียกว่าวันเนา และพรุ่งนี้วันที่ สิบห้า เรียกว่าวันเถลิงศก วันมหาสงกรานต์เนี่ย สงสกรานต์แปลว่าการเปลี่ยนผ่าน เปลี่ยนผ่านจากเรื่องเก่าๆไปสู่เรื่องใหม่ๆ ดังนั้นวันที่ สิบสาม เนี่ยจึงเป็นวันที่เราเรียกว่าวันเตรียมพร้อมในการเปลี่ยนผ่านจากปีเก่าไปสู่ปีใหม่ ส่วนวันนี้นี่เราเรียกว่าวันเนา หรือบางพื้นที่เราเรียกว่าวันเน่า วันเนานี่โบราณถือว่า ครอบครัวไหนอยู่ร่วมกันนี่ก็จะไม่พูดเรื่องไม่ดีต่อกัน ครอบครัวไหนหรือเพื่อนฝูงไหนอยู่ด้วยกันนี่ก็จะไม่พูดเรื่องเสียหายให้ร้ายกัน เพราะวันนี้นี่โบราณถือว่าเป็นวันที่จะต้องพูดแต่เรื่องดีๆให้กัน ถ้าไปพูดเรื่องไม่ดีใส่กัน พูดให้ร้ายกันนี่ก็จะชีวิตไม่ดีไปตลอดปี ดังนั้นพอถึงวันเนาเนี่ย คนโบราณเลยชวนลูกหลาน ออกไปทำบุญทำกุศลกัน ไปทำเรื่องราวดีๆกัน นอกจากจะไปสรงน้ำพระกันแล้ว ไปทำบุญตักบาตรกันแล้ว ก็ยังมาประกอบกิจการโดยการนำกระดูกอัฐิของบรรพบุรุษเนี่ยมาทำบุญให้ระลึกถึงบรรพบุรุษกันด้วย ดังนั้นวันที่ สิบสี่ หลายวัดจึงเป็นวันว่าง เป็นวันที่ครอบครัวเนี่ยชวนกันไปทำสิ่งดีๆ รวมถึงวัดไทรงามเช่นกัน ส่วนพรุ่งนี้นี่เป็นวันมะ เป็นวันเถลิงศก ก็คือวันปีใหม่นั่นเอง วันปีใหม่ตามปฏิทินจุลศักราชไทย พรุ่งนี้นี่เป็นวันเถลิงศกวันสงกรานต์ ท่านทั้งหลายมาวัดไทรงามในวันนี้นี่ ก็จะเห็นว่าวัดไทรงามนี่ สิบสี่ เมษาของสามปีที่ผ่านมานี่ มีพระภิกษุสามเณรเยอะ วันนี้ท่านทั้งหลายเนี่ยจะได้บังสุกุลกระดูกอัฐิบรรพชนเนี่ยด้วยพระภิกษุสามเณรจำนวน หนึ่งร้อยสามสิบ รูป ซึ่งถือว่ามากที่สุดในจังหวัดสงขลาตอนนี้ โครงการบรรพชาสามเณรปลูกต้นกล้าในนาบุญวัดไทรงามนี่ปีนี้เป็นปีที่สาม วัดไทรงามนี่เป็นวัดเล็กๆ แต่อะไรที่เป็นประโยชน์นี่รับได้หมดเลย ดังนั้นนี่โควิด สิบเก้า ที่ผ่านมาสองปีนี่เราช่วยเหลือโรงพยาบาลช่วยเหลือสังคมไปเยอะมาก เฉพาะโรงพยาบาลสงขลาอย่างเดียวโยมวันก่อนท่านผู้อำนวยการ เอ่อไปประเมินค่าให้ท่านบอกว่าโรงพยาบาลสงขลาคำนวณที่วัดไทรงามส่งข้าวกล่องให้โรงพยาบาลสนามและบุคลากรในโรงพยาบาลทั้งปีเมื่อปีที่แล้วประมาณสองล้านกว่าบาท อันนี้ก็เฉพาะโรงพยาบาลเดียว อาตมาภาพแสดงพระธรรมเทศนามา ก็พอสมควรแก่เวลา จึงขอสมมุติยุติลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้
สาธุ
ภะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ โยอารัมมณปัจจโยอธิปติปัจจโยสมนันตรปัจจโยสหชาตปัจจโยอัญญมัญญปัจจโยนิสยปัจจโยอุปนิสยปัจจโยปุเรชาตปัจจโยวิปากปัจจโยอาหารปัจจ
โอ้ เจ้า เอ๋ย เคยรู้หรือไม่ ตรงนี้ ยังมีใคร หา หรือไทยห่วงหา โอ้ เจ้า เอ๋ย งามประกายนภา ขอมองไม่ยอมนิทรา ขอชื่นตาให้พี
โย่มยกผ้าอธิษฐานไว้แล้วก็ทอดผ้าในพระถังน้ำได้เลยนะ
ชื่ นใจ
ว่าเป็นการสร้างเสื้อผ้าอาภรณ์ชุดใหม่ให้กับบรรพชนให้กับบรรพบุรุษนะ ดังนั้นนี่วันนี้โยมทอดผ้าบังสุกุลนี่ก็เป็นการ สร้างเสื้อผ้าอาภรณ์ชุดใหม่ให้กับบรรพบุรุษ ในช่วงเทศกาลสงกรานต์
อธิษฐานแล้วจงวางที่ผ้าภูสายโยงได้เลยนะ อธิษฐานเสร็จแล้ววางเลย วางซ้อนกันเลยครับสองชั้นสามชั้น วางวางได้ทุกตลอดทุกแถวเลย นะ
โยมจะนำหัวนะอธิษฐานให้ดีแล้วก็นำมาทอดที่หน้าพระสงฆ์นะ
อธิษฐานเรียบร้อยแล้ววางให้เรียบร้อยเลยครับ เสร็จแล้ววาง
ไม่ต้องรีบโยมไม่ต้องรีบเวลา เชิญพรนะถ้าโยมนั่งประจำที่แล้วเดี๋ยวพระสงฆ์นี้กุศลนี้จากการทอดผ้าบังสุกุลนี้จะอุทิศให้กับใครบ้างนะ อ่ะโยม ผ้าบังสุกุลนะสามเณรพนมมือขึ้นลูกสามเณรพนมมือขึ้นครับหลับตา อุปาทิตวานิรุชันติ วัฏสังขาราอุปาท
ที่ก่อนที่จะตักบาตรนะครับท่านที่มีข้าวอยู่ก็ถืออธิษฐาน แล้วพระสวดอิติปิโสพอขึ้นพาหุงแล้วก็จะเดินไปตักบาตร นี่ถือให้อธิษฐาน
กลัวฉันกลัวว่าจำเจ
ข้าวของข้าพเจ้า
ลาจากฟ้าไกล
น้ำเหนือดอกบัว
กลัวฉันกลัวว่าใจจะขาดเมื่อร้างลา
ต้นขึ้นเหนือหัว บูชา
กลัวฉันกลัวอเจ้าจะไกลไม่เห็นหน้า
มีใจมั่นคง จงอธิษฐาน
กลัวชะตา
ก่อนถึงเมืองแล้ว
จะมาพรากเรา
ลอยแพจากหัวพาย
เพียงลับตากระวนกระวายและร้อนรน
ขอพบพระศรีอาน ในอนาคตการ
เพียงมืดมนพี่จะทานทนได้หรือเปล่า
เบื้องหน้านอนเทิน วาสาติมังวันทังปทักขิณานังปฏิคณามะ
เพียงยิ้ม มาหัวใจเบิกบานคลายทุกข์เศร้า
ทุติยัมปิติมังวันทังปทักขิณานังปฏิคณามะ
เราหนอ เรา คำนึงถึงองค์เจ้าเอ๋ย
ขอฝากไว้
เนี่ยเจนี้นี่
กับพยาวัจกร
ให้เจนี้นี่ทำให้
ของพระคุณเจ้า หากพระคุณเจ้า ต้องประสงค์สิ่งหนึ่งสิ่งใด ครับจบแล้วได้กรวดน้ำกันนะครับเชิญนะครับ อุทิโสตกังวรัญจะธรรมเทศนังยาจามา
โยมตั้งใจกรวดน้ำนะ สามเณรพนมมือขึ้นลูก ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคะรัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะสมิจฉตุ สัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโท ปัณณรโสยะถา มณิโชติระโส ยะถา
วิวัชชันตุสัพพะ
โรโค วินาศตุมาเตภวันวันตราย สุขีติขายุโกภะ เรสเนจาวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภะ เปตานังทักขินังทัชชาปุเพกตมโนสรังไอโรนังวาโสโก วายาวัญญาปริเทวนานาตังเอตานามันทายะเอวังทิฏฐานติยา โยอายังจะโคทักขินาทินนาสังฆามิสุปฏิทิตาเท กรตังหิตายาสถานโสอุปกาปติโส ยาติธรรมโมจะอายังนิทัสสิโตเปตานะโพชาจกตาอุราราภรัญจะภิกขุนมโนปฏินังตุเมหิปุญญังปสุตัง นาภากันติ ภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภา เวนัสทธาโสทีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสทีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสทีภวันตุเต
สิ้น อเวราจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย อัพยาปัชชาจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อานีฆาจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์ภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ
โอ้เจ้า
อย่าลืมขึ้นไปกราบพระพุทธรูป
เอ๋ ย
อ่ะพระอาจารย์จี้นะครับ
เคยรู้หรือไม่
ตอนนี้เดี๋ยวเดี๋ยวไปเอาบัตร
ตรงนี้ ยังมีใคร หา หรือไทยห่วงหา